สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้านะครับทางไกลนะครับ โทรมาสั่งเครื่องแมกนัมนี่ครับ จี ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับผม จัดส่งจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม นี่ครับ ตามไปครับ เครื่องแรงทนทานนะครับ วันนี้มีสองเครื่องนะครับที่จัดส่งนะครับ เนี่ยครับเครื่องนี้ก็อยู่ในรังเรียบร้อยนะครับ Magnum จี ที หนึ่งร้อยสี่สิบ เหมือนกันนะครับ รุ่นไดสตาร์ท ครับ จัดส่งจังหวัดตากนะครับ รุ่นนี้เอ้ยเครื่องนี้ครับ
แล้ว
จังหวัดตากนะครับ
ง่ายก็ง่ายเฮ็ดยากก็ยากเฮ็ดดี
ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ